ชิบหายแล้วพี่พลอย
มันไม่บวก
น็อก
Charging shields.
พี่มาแล้วทุกคนเป็นไงบ้าง
โดนโดนโดนแล้ว
มีคน มีคนจิ้มบ้านเมื่อกี้น็อกไปแล้วตัวหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมดูกันคน
สวย
เฮ้ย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 
เข้าหลังให้นะ
snipe snipe ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่อยู่นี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 ่
โอเคครับนะ
ผมไม่เห็นอ่ะ
หลังด้วย
ผมก็ไม่เห็นกำแพงบัง
เซ็ง
จะน็อก
ทางฝั่งทางฝั่งห้องนี่นี่นี่ฝั่งนี้ก็มีตีนึง
ใช่ใช่มันยิงพี่
ขึ้นชิวละ
ก่อแตกเข้าเนื้อยี่สิบสี่
พี่มันค้าป่ะเนี่ย
อืมมันพี่ไม่เห็นอะมุมนั้นอะ พี่ดูมุมไปอยู่ คือมันไม่มีมุมให้พี่มอง เห็นละเนี่ย ไหวไหมน่ะ
เขาโดนอีกเตียงอยู่ผมยิงเขาก็แตกแล้ว
อืมวงไปฝั่งนี้ว่า โอ้โห
เลยเหรอ
เออพี่โดนโดนรัวๆเลยอะเป้าไอ้เนี่ยโดนอะไรนะไอ้ โดนชั้นเลยพ่นรัวๆเลยพี่อะ เฮ้ย พี่เสียงคนเดินน้
ชิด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 เป็นคนชิดเสียงชิด
น่าตายน่าตาย เอ้ย
ำวงจะมาแล้วอะวงมาแล้วออกมาทางนี้ออกทางนี้ ต้องมีสไนยืนยิงค้ำอะ อ๋อนี่ตรงนี้ ยังไงดีเรา
โอ้โห
มี jump pad ปะ jump pad กระโดดไปอ่ะ
มีมีมี
เออ
ก่อแตก
จะก่อแตกจังหวะนี้แหละ
ไปก่อนนะ ข้างใน นะ ที่เข้ามาแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ
โอ้โหผมโดนเคเบิล
โอ้ข้างหลังยิงมา ขึ้นมาทางนี้ได้นะวิมันอยู่นี่ โอ้โดนเคเบิลอีกฝั่งหนึ่งอะโคตรไวเลย
ผมโดนเคเบิลเหมือนกันเมื่อกี้เพิ่งชาร์จเต็ม
ขึ้นมาทางนี้ได้อยู่แต่ว่าอย่าอย่าอย่า นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปไหนเนี่ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าอย่าจุดตรงนี้อย่าจุดตรงนี้
ตรงนี้แหละ จะน็อก
โอ้ยตีข้างหลังมันยิงพี่
บังไว้บังไว้
วางไว้วางไว้อยู่ นี่นี่
ออก สวย
โอเคโอเค ระวังตี้หนึ่งชาร์จนะเขตก่อนเลย พี่ยิงทิ้งไปแล้วเมื่อกี้ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ค่อย
เขายัดเราเนี้ยตีเนี้ย สวย
ๆค่อยๆนะ ต้องไปหาไอ้นี่ว่ะ
ไปเลยพี่ผมจะอันติผมจะอันติผมจะอันติ
จำแพรไปทางไหนดีอะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
หัว
โอ้ ได้ไหม
ตัวท้ายตัวท้าย
สู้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 
ยี
ตาย